นางยิงได้
เฮ้ยมันมีคนเดียวมันมีคนเดียว ยิง มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เชื่อ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นอะไรยังไม่ได้บอกให้มองเลย
อะไรนะ
อยากมองมองไม่ได้หรอ
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวน้ำจะได้เครดิต
ตอนนี้กูจะเอาจริงแหละ กู
เออเอาจริงเอาจริงเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวก็ล่วงคนแรกอีก
หลับตาเล่นมาหลายตาไปหน่อย
อ๋ออ๋อครั้งนี้ลืมตานะ
เออ
เปล่าครับคราวนี้หันหลังเล่น
ลุงลุง ลุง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 ก็เลิกใช้แค่นิ้วก้อยเล่นได้แล้ว
เหมือนตานี้กูจะใช้ลิ้นเล่น
ไม่เป็นไรลองใช้ ข้อศอกเล่น
เออ ว่าแล้ว แบบโคตรอ่อนเลยอ่ะอ๋อใช้ข้อศอกเล่นอย่างนี้เอง
เดี๋ยวให้ใช้มือเดี๋ยวตายหมดแมป
<laughs>
เฮ้ยมีรถว่ะ
แล้วแบบมันก็จะได้แบบราคาถูกๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
รถดี ความสุขความอร่อย น่ามาลดราคา
เออ ไปครับ
ไม่มีทางขึ้นด้วยตรงนี้
ไปรถ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงบืด
ตกใจหมด
บอทเฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถนกขึ้นรถหน่อย
ใครไม่ขึ้นวะ
วิ่งไปต่อยกันมันกันไหม
เอายิงกูอีก
โอ้ยสัตว์ต่อยแม่งเลยสัตว์เลย
เออ ต่อยแม่งเลย
ใครได้วะ
ใคร
ขอ assist
เคพี
ได้คิวได้คิวกูอ่ะ
หน่อย เอาไอสัตว์
เสร็จกู
โอ้กูเก็บอะไรไม่ทันเลย
ไปหมดเลย
มีคนยิงสู้บอทวะ
เออผมมีปืนอะ ไปของฟูแล้วไป
อ่ะลุงว่าไปสองคนกันดีกว่าปะ
ของฟูแล้วไปเลย
เฮ้ยมีคนอีกมีคนอีก
ทำไมกูขึ้นรถไม่ได้วะ
เฮ้ยกูไม่ยิงกูไม่ยิงกูชนเองกูชนเอง
หัวมึงบังอ่ะหัวมึงบังกูอ่ะ
เธอจะเอาหมดเลยเหรอ
เออไม่เอาก็ได้ไปเลยไปเลย <laughs> มึงจะขับรถวนทำไมวะ ยิงยากกว่าเดิมอีก เหี้ยแล้วมึงไม่หลับลูกนกอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มึง
เฮ้ย
กูลืม
โอ้ยตายกูจะบ้า
แล้วมึงลงไปทำไมนะ
โอ้ตายจริง
อยู่ๆก็อยากลงไป
เนี่ยแหละสิ่งที่ลุงต้องเจอนกประจำบ่อยๆอยู่บ่อยครั้ง
เอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยหินหิน
โอ้ยโอ้โห
แล้วก็เฮ้อย่างงี้ป่ะ
ทำไมเรียกกูโหลดเยอะขนาดนั้นนะ
เออ
คือแบบไอ้วงเขียวๆหมดไปจะครึ่งวงแล้วอะเราเพิ่งจะมาถึง
กรรมตามสนอง
เฮ้ย
มีคนอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอก
กูถามจริงเถอะทำไมมึงไม่จอดข้างหน้าวะ มันไม่มีประตูเข้า
เอาหน่า กูขับไม่ชน
ไอ้เหี้ยไม่รับกูด้วย
กูขับมันหล่นระเบิดก็ดีแค่ไหนละ
<laughs> ไม่รับกูด้วย
กูเห็นมึงอยากวิ่งไงกูปล่อยมึงวิ่ง
5 minutes later.
อ่ะลุง
มาแล้วมาแล้ว
ตามมาตามมา
คือตรงกูก็มียานอีกอันหนึ่งเราขึ้นมาคนละลำเลยปะล่ะ
ตามมาตามมานี่ใช่โรตีปะ
นั่นมันอะไรวะ
นั่นมันมาตบะ
คืออะไรวะ
ฮะ
มาเข้ากันตรงไหนวะ
นั่นดิ
อืม
อะไรอ่ะ เธออย่าเล่นอย่างนี้อีกนะมุกเนี้ยอย่าเล่น <laughs>
มันคือเรื่องใหญ่มาก
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตมาเน็ตมา
อันนี้ก็เป็น
เออเป็นเหมือนกัน
แบบว่ารถวาร์ปไม่ใช่เน็ตวาร์ป
เป็นโรตีกันเหรอ
ขึ้นการเคนอยากขึ้น
นั่นมันมาตบะ
อืม
ไปดิตรงใกล้ๆนี้มีอยู่
เออรีบไปขึ้นก่อนที่เราจะใส่ไป
ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงอะเหรอ
ใช่ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนไป
อยู่ ก่อนดีไหม
หยุดเล่นเหรอ
เออแล้วไปนอน ขึ้นรถขึ้นเอ้ยเสียงปืนเสียงปืน
เฮ้ย
เสร็จกู
บอดแน่ อาทโรชาเอาว่ะ
เฮ้ยกูกำลังจะยิงเคนผิวบอด ตอนแรกมันไม่มีเลข
อ้าวแล้วมันไม่ใช่บอทเหรอ
เออกูก็เข้าใจผิดไปนี่
ไม่ใช่ไหมล่ะ เคนรออยู่ในนี้แล้ว
เฮ้ยคันตูดครับ มีใครเอาคูณสามไหม
เอ้า
เมียว
แล้ว
มีใครเอาคูณหกไหม
ทำไมลุงยิงแล้วลุงไม่ซ้ำมันนะ ลุงจะปล่อยให้มันทรมานจนตายอย่างเงี้ยเหรอ
ลุงไม่ชอบซ้ำเติมใคร
เออ
ลุงโคตรใจร้ายปล่อยทรมาน
อีชอไม่งเหยียบรถเอารถบี้เลยไอ้สัส
ใช่
น้องชอบบี้
ใครที่มันทำกับลุงไว้มันต้องทรมาน
กดแล้วนะ ปีดปีดปีดโอ้ยใครช้าวะแม่ง
ใครเอาคูณสามคูณหก
เขามารอกันบนนี้ตั้งนานแล้ว
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
เขามารอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
มึงเพิ่งมาคนที่สามเถอะ
เอากูเก็บไม่ได้เปล่าเต็ม
น้ำอะไร น้ำอะไร ไม่ตรงต่อเวลา ติ๊กต๊อก ก็ อ่ะ
โอ้ยน้องอ่ะ
ถูก
ใครว่างชุบผมหน่อย ผมไม่ตายนะถ้ามีคนชุบอ่ะเฮ้ยสองคู่
วันน่ะ
สู้กับ
มัน
นู้นเขาชุบ
ใครอ่ะ
ต้องสายชัวร์
กันเว้ย แล้วดูคู่ผมเขาหลบหลังโล่แล้วก็ไปผม
นี่
อ้าว
ตาย
ครับไปแล้วครับ
กูไม่กูคิดว่าคนที่น็อกคือตรงคิดว่าเธอน็อกคือตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้
คู่นู้นเขาก็ชุบกันแบบเขาชุบกันแล้วคู่กูอาถือ RPG หลบหลังโล่
ขอโทษ
เออน่าน้อยใจจริงๆเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
กูน็อกอีกแล้ว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ตรงนี้มันจะตายแล้ว ไม่ใช่ติดมาร์คติด
ทำไมเรื่องมันขึ้นช้าจังวะ
อุ้ยอุ้ย
มึงต้องสวดมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเร็ว
อี
เดี๋ยวชุบเอง เฮ้ยรถส้มอยู่ข้างล่าง
เสร็จกู
อยู่ไหนกันทำไมไม่เห็นเลขล่มกันเลย
เคนเห็นหมดเลยนะ
อ๋อ โอ้โอ้
ไปแล้ว
เอ้ย
อุ้ยมีรถ
ไปด้วย
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเอ๊ะ
ขึ้นรถหน่อย
เฮ้ย
ไปเร็วตามมาตามมา
อ๋อ อื
ได้ได้ได้
ม
ไป
อยู่ข้างบนนู่น
สู้เขาเอาชัยชนะเฮ้ยเน็ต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 
เธอยิงดิ ยิง
โอ้ เดี๋ยวไปตัดน้ำมันให้เดี๋ยวไปตัดน้ำมันให้ ดูลุงยิงมัน
นางยิงมั่ว
เฮ้ยมันมีคนเดียวมันมีคนเดียว ยิง มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคุณออกไป
ก็เห็นยิงกัน
ยิงมันแต่แบบเขามีแล้ว
อืม
ไปไปไป เดี๋ยวเพื่อนมันมา
ไปลุง
อพยพ คือแบบมันมีรถสี่แบบจะได้นั่งกันสี่คนดีๆก็คือเรายิงระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยลุงเต้นลุงเต้น
อุ้ย
เฮ้ยมีคนยิงทางโน้น
เนี่ยคนมันยิง
อุ้ยมีคนมีคน
มันยิงเรามันยิงเรา
มองไม่เห็นนะ
อุ้ยมันไกลไกล
แล้วเราจะไปไหนกัน
ขับตามมาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค ลุงยิงดักมันไว้
มันอยู่กลางทุ่งหญ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยกระสุนหมดแล้วเนี่ย มันอยู่หลังไอ้นั่นอะหลังไอ้กองฟาง กองฟางไหนก่อน ไหนนะ
ตรงนั้น
เราขับรถไปบุกมันเลยว่าเรามีทั้งสี่คนมันมีสองคนเองเออเดี๋ยวน็อกนะ
แป๊บขอซื้อเกาะสามก่อน
my god oh my god โอ้โอ้โอ้ โอ้ใคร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 
ใครชนกูวะ
มันยิงแม่นจัง อืมกระโดด
เดี๋ยวชูให้เดี๋ยวชูให้
กูชุบเองกูชุบเองเอาชุบแล้วเหรอ
เดี๋ยวชูละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงหาแม่
แล้วมันยิงรถมันยิงรถ
กระสุน M24 เลยสัตว์
งเหรอ
โปมันโปยิงอะไรต่ำขนาดนี้
เออจริง
เดี๋ยวเอารถหลบดิ
เฮ้ยมีคนอยากขโมยของเคนวะ มันอยู่ข้างๆกล่องเคน
ขโมยเคนได้แต่อย่าขโมยของกู
เฮ้ยถอยมาเจอของเขาแบบนี้เลย
อยู่ตรงไหนนะตรงไหนนะ
เนี่ยกองฟางสองก้อนอะ
อยู่ตรงกล่องฟาง
โอ้โห
ที่
เอาชุบหน่อยชุบหน่อยอ้อยอ้อยอ้อยจะตายแล้วอ้อยอ้อยล้อเล่น เอาเขียนน็อกแล้วเออยัง
มันน็อกมันน็อก
สวยสวยมันน่าจะมี3คน
ไม่
เขียนระวังนะ
อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้มันโผล่มาแล้วหมดเอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว ไม่โดนว่ะ
โดนนัดหนึ่ง
ไม่จะชุบเพื่อนว่ะมันจะชุบเพื่อนเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
คานมันคานมันวิ่ง
ตายแล้วเพื่อนตาย
วิ่งเพื่อนมาแล้ว
เราขับรถไปชาร์จมันเลยปะ
มันมีคนเดียวนี่
ได้
เออ ไปขึ้นรถดิ
ไปดิไปดิ ลุงขึ้นรถเฮ้ยลุงขับดีกว่าไอเคนยิงเอง
เธอไปกับเขาปะเนี่ย
ลุง ลุงอ่อนหัด เออใจเย็นใจเย็นลุงให้เพื่อนนำให้เพื่อนนำเดี๋ยวเราตายกัน
ฟาง
เฮ้ยมันมี2คนไม่ได้เหลือคนเดียว
สองอ่ะ
ยังมีที่ฟางอยู่ใช่
เออ
ลุงตามเพื่อนไปลุงลุงติดติดเลยติดติดเลย
โห ยังกับโป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอเคเนาะ
โอ้ย
อีตัวนี้อยู่ไหนอีตัวนี้อยู่ไหน
ทางนู้น
ฟางเดิมตรงนั้นตรงนั้น
กูไม่มีโล่อะ
ลุงลุง
โอ้ยโอ้ย โอ้
ไปเคนชุบเลยเดี๋ยวกูยิงให้
ย
ลุงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยว
มาถ่ายมาเฮ้ยทำไมไม่ชุบนกกันวะ แบบ ทันอยู่ทันอยู่แหม เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ลุงลุงระวังน้องอีกนะ
ที่บนเขามีรถมาว่ะ
ไหนเข้าไหนเข้าไหน
โยนมันโยนมันโยนอะไรนะ
เขานั้น
เออ
เข้าไหนเธอ
เขานั้น
เพื่อนมาดีกว่า แล้วไอ้ต้องฟังตายยังวะ
ยัง เคนระวัง
มีคนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียว
บนเขามันจอดอยู่นะ
ตายละ
สวย
5 minutes later.
กูยังไม่เจอคนเลยอะคลานมาแล้ว
แล้วเจอรถมันปะ
เออเจอ รถสี่
เฮ้ยมีคนตรงห้องน้ำ
อ๋อ
มีคนห้องน้ำ
อุ้ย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 
อืม อืมอืม
เอา เธอมีโล่ปะ
ตรงไหนวะน่ะ
อืม
ชุดพวกนี้ไม่ได้ชุดนี้ไม่ได้
เฮ้ยตั้งโล่ดิ
อืม
ไปห้องน้ำมันก็ยิงเอ้า
กูยิงตัวห้องน้ำแล้ว
ห้องน้ำยิง
อืม
ตัวกูมีแล้วสี่อันนะ
ห้องน่ะตรงห้องน้ำเนี่ยเหรอ
เออห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำนั้นแหละ
กูยิงโดนหัวไปอะไม่น่าหนอก
ห้องน้ำไหนวะ
ห้องน้ำเนี้ย
อ๋อ กูไม่เห็นมีคนละคนเลย
มีอยู่ในห้องน้ำอะ
แล้วก่อนเราขับรถมาคนบนเขาก็ยังยิงเราอยู่เลยนี่นะ
นั่นดิมันลงเร็วเร็ว พูดอะไรของกูเนี่ย
เขาเห็นตัวเธอไม่เดินกับพื้น
เดี๋ยวกูเล็งห้องน้ำไว้ให้เดี๋ยวกูเล็งห้องน้ำไว้ให้ มึงดูทิศอื่นเลย
<laughs> เธอลอย
เสียงมันมาจากบ้านนี้
เหมือนไม่ เฮ้ยมันน็อกอะห้องน้ำน็อก
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่อะ
ห้องน้ำน็อกอยู่ โห
เขียนขึ้นรถดิ
ยิงไม่ทัน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ รถเร็ว
ไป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  ขึ้นรถกันลุง
อืม
อ้าวอ้าวอ้าวลุงเลย
เฮ้ยมีเสียงคนใกล้ๆปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
อืม
ตาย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  เฮ้ยเฮ้ยคนยิงคนจังไหนวะ
ไม่รู้ บนเขาเว้ยมีคนอยู่บนเขา
ลงลง
แต่ว่าเมื่อกี้นอนเนียนอยู่
เออแล้วเราก็ไม่เห็น
โอ้ AWM ว่ะ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
มันเจาะยางไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
ระวัง AWM นะ
ไอ้เหี้ยรถติดไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วมึง กูมีข่าวร้ายจะบอกพวกมึงเว้ย
ทำไมวะ
อะไร
เราต้องเข้าวงแบบไม่มีรถ
กูมียาปะ
รถพัง มีแต่ผ้าพันแผล
ตัวกูมีทั้งยา
ไม่มียาอยู่
ขอหน่อยดิ
มันตายแล้ว
เย่
ทำไมตัวกูมันเก็บแบบอย่างงี้วะ
จริง
และกูก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ขอบใจมากที่แบบกุ๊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 บแต่ไม่ให้อะไรขึ้นมาเลย
หัวกูแตกนี่ว่า
เข้าวงเร็วเพื่อน
ไปทำแผลไปทำแผล
เพื่อนเข้าวง เฮ้ยบนนู้นมีคน
ไหนวะบนไหนวะ
คนนี้
ทำไมไม่โดนวะมันต้องโดนสิเมื่อกี้
ไกลจัง
โดนแต่ไม่โดนหัว
อ่า อุ้ย
ยิงจากไหนวะ
มันยิงได้ไงในกูปารองเท้ากลับแล้ว
เพื่อนๆอยู่ไหนกันวะน่ะ
โอ้ยวงอยู่ในบ้านมันด้วย เจริญจริง
มันอยู่ข้างบนอยู่ปะ
อยู่ข้างบนอยู่ ตึกฟ้าชั้น 3อะ
มองไม่เห็นเลยวะ เฮ้ยเห็นละโอ้ย
เขียนไปทำเหี้ยอะไรนั่นอะ
SWM อีกละ
มันเหลือ3คนเอง อ๋อกูเห็นแล้ว
อืม โดน AWM ยิงวะ
มันมาโอ้ยมันเห็นอ้า
ลุงระวัง มีควันปะ
ไอเคนอยู่ในวงปะ
ไม่อยู่
กูปาควันให้อ่ะมึงวิ่งเข้าวงได้ปะเอ้ยมึงคานเข้าวงได้ปะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในวง
คานเข้าวงเหรอได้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 เดี๋ยวกูคานเข้าวง
เออ
ที่มันมีที่ไม่ใช่บนตึกด้วยนะ
เออมันอยู่บ้านนี้กูเจอแล้ว
โอ้ยแล้ว เข้ามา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 
เลือดเคนจะหมดแล้วอ่ะ ลุงอย่าน้องนะ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมึงเอาที่พวกมึงรอเลย
กูจะรอดอะไรวะกูถามหน่อยดิฮะ
ต้องเป็นน้อง ตายอีกแล้ว ขอที่หนึ่ง
โอ้อีเหี้ย
อ๋อ
อีสัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่มีควันแล้วกูปาควันไปช่วยเคนอ่ะ
ว่าตาย
ทำไมมันโหลดเลยวะเนี่ย
โอ้
อ้าวเมื่อกี้ขึ้นดับ4ให้กูแล้วเปลี่ยนเป็นดับ2อะไรวะ